มาสร้างความประทับใจในตอนจบของละครเสาร์ 5พร้อมกันอีกครั้งคืนนี้ค่ะ นอกจากทีมพระเอกนางเอกเสาร์ 5แล้วผู้กำกับโอลิเวอร์บีเวอร์ยังได้เชิญนักแสดงเสาร์ 5รุ่นแรก ปี 2552 มาร่วมแสดงด้วย ทั้งเอก รังสิโรจน์โน้ต วัชรบูล น้ำ รพีภัทร อานัส ฬาพานิชและไผ่ พาทิศ ซึ่งหลังจากที่แฟนๆรู้ว่าทีมรุ่นพี่มารับเชิญในตอนจบ ก็ทำให้ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก เพราะเหมือนได้ย้อนความทรงจำไปด้วย และอีกหนึ่งความพิเศษก็คือได้อาฉลอง ภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงมาเป็นนักแสดงรับเชิญกิตติมศักดิ์เพื่อปิดท้ายภารกิจครั้งนี้ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเราต้องเท้าความนิดนึงว่าเสา 5เนี่ยคือตำนานความยิ่งใหญ่ ที่คุณอาฉลองได้สร้างเอาไว้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ก็เพื่อให้ความสมบูรณ์เพื่อให้อรรถรสกับคุณผู้ชม ก็เลยได้รับเกียรติจากคุณอา ที่มาเล่นในนี้ต้องขอบคุณคุณอาด้วยนะครับ
ครับก็
ครับ
ปกติแล้วผมก็ทำงานเยอะ ไม่มีเวลาว่างที่จะไปรับเชิญให้ใครแต่หลานคนนี้ต้องมีเวลาให้สัก2 ชั่วโมงก็โอเค
ในชีวิตผมอะผมว่านี่เกียรติหนึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นเกียรติที่ผมจะจำไม่มีวันลืมแล้วครับคุณอา
โอ้ยขนาดผมถ่ายทำผมยังรู้สึกแบบอินเลยอะเพราะแบบเหมือนเราจะรู้เลยว่าเหมือนแบบ มันมีความแบบเป็นตำนานอยู่ แล้วมีพ่อหลองมาร่วมแสดงด้วยคือผมมองว่าละครเสา 5ในเวอร์ชันนี้คือ masterpiece สำหรับผมจริงๆอ่ะคือทุกคนแบบ รวมกันแล้วอยู่ในละครเรื่องนี้ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้แสดงร่วมกับพี่ๆและก็ทั้งพ่อหลองด้วยและเพื่อนๆด้วยครับ ครับผมคืนนี้ตอนจบครับห้ามพลาดนะครับ สองทุ่มครึ่งละครเรื่องเสาร์ 5ครับเราเจอกันนะ
จบเส้นทางบันเทิงรอดูเสาร์ 5ตอนจบกันต่อเลยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ